สามพี่น้องเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเปลี่ยนแผนหลังจากเข้าช่วยเหลือตั๋งโต๊ะเอาไว้ก็ไม่ได้นำทัพขึ้นเหนือแต่พวกเขานำคนกลับเข้าร่วมทัพกับจูฮีหนึ่งในสามราชองครักษ์จูฮีต้อนรับเป็นอย่างดีครับทั้งหมดจึงได้รวมกำลังกันเพื่อเตรียมกองทัพออกปราบเตียวโป้ที่หนีรอดไปได้เมื่อคราวก่อนส่วนทางด้านโจโฉนั้นก็นำกำลังตามไปช่วยฮองฮูสงทำศึกกับเตียวเหลียงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดที่เมืองโฉเหียงบริเวณอำเภอกงจงส่วนฝ่ายจูฮีนำทัพเข้าโจมตีเตียวโป้ที่มีกำลังกว่า แปดถึงเก้า หมื่นตั้งค่ายอยู่หลังเขาซึ่งเล่าปี่นั้นเป็นกองหน้าในการเข้าโจมตีฝ่ายเตียวโป้ส่งโกเสงรองแม่ทัพออกมาท้ารบทางเล่าปี่จึงส่งเตียวหุยเข้าลองเชิงรบกันได้ไม่กี่เพลงโกเสงก็ถูกเตียวหุยใช้ทวนแทงจนตกม้าตายหลังจากนั้นเล่าปี่ก็นำทัพเข้าโจมตีสภาพอากาศในวันนั้นเกิดพายุและควันดำขึ้นพลเดินเท้าและทหารม้าฝ่ายกบฏมากมายพุ่งตรงมาที่เล่าปี่เล่าปี่ตกใจรับมือไม่ไหวจึงได้สั่งถอยทัพส่งผลให้ทหารที่เหลือรักษาแนวรบเอาไว้ไม่ได้จึงถูกตีแตกและถอยกลับหลังพ่ายศึกนี้กลับมาเล่าปี่จึงมาวางแผนกับจูฮีอีกรอบหนึ่งคราวนี้พวกเขาเนี่ยจะไม่บุกไปหาแต่จะทำการล่อทหารฝ่ายกบฏให้เข้ามาติดกับแทนเล่าปี่ส่งกวนอูและเตียวหุยนำทหาร หนึ่งพัน ไปซุ่มอยู่บนภูเขาหลังจากที่เตียวโป้โบกธงท้ารบอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นนั้นเล่าปี่ก็ได้ทำการล่าถอยในทันทีเมื่อเตียวโป้นำทหารไล่ตามมาในช่องเขาก็ถูกกวนอูและเตียวหุยไล่ตีขนาบซ้ายขวาขณะที่เล่าปี่กับจูฮีก็ได้นำทหารตามตีจากด้านหลังเมื่อทหารที่เข้ามาอยู่ในช่องเขาถอยทัพออกมาไม่ทันเนี่ยก็ถูกตีแตกพ่ายสูญเสียเป็นจำนวนมากเล่าปี่จึงนำทัพม้าตามธงของเตียวโป้ไปจากนั้นได้ใช้เกาทันยิงใส่โดนที่ไหล่ซ้ายครับเตียวโป้นั้นควบม้าหนีไปทั้งลูกเกาทันที่ยังติดอยู่ที่ไหล่นั่นแหละหลังจากหนีเข้าเมืองได้เนี่ยก็ตั้งรับรักษาตัวและก็ไม่ออกมาทำศึกอีกเลยฝ่ายจูฮีนะครับจึงสั่งทหารล้อมเมืองเอาไว้ขณะที่ม้าเร็วที่ส่งไปหาฮองฮูสงก็กลับมารายงานสถานการณ์ว่าฮองฮูสงทำศึกชนะฝ่ายกบฏหลายครั้งส่วนตั๋งโต๊ะเนี่ยตรงข้ามกันเลยคือรบแพ้ติดต่อกันหลายครั้งจนถูกปลดจากตำแหน่งแม่ทัพทางด้านราชสำนักเนี่ยจึงได้ตั้งฮองฮูสงเข้ารับตำแหน่งแม่ทัพควบของตั๋งโต๊ะเข้าไปด้วยณตอนนั้นแม่ทัพใหญ่ฝ่ายกบฏคือเตียวก๊กซึ่งทำศึกกับฮองฮูสงอย่างดุเดือดจนกระทั่งเตียวก๊กได้สิ้นใจไปเตียวเหลียงผู้เป็นน้องก็ขึ้นมาคุมทัพใหญ่แทนพอคุมทัพมาทำศึกกับฮองฮูสงเนี่ยก็แพ้ติดต่อกันถึงเจ็ดครั้งด้วยกันสุดท้ายเตียวเหลียงก็ต้านไม่ไหวและถูกกำจัดณเมืองโฉเหียงหัวของเตียวก๊กขุนพลใหญ่แห่งกองทัพกบฏโพกผ้าเหลืองถูกส่งไปเสียบประจานที่เมืองลกเอียง ทางราชสำนักเนี่ยตั้งฮองฮูสงขึ้นเป็นผู้ตรวจการแคว้นกิจิ๋วและควบตำแหน่งนายกองรถศึกพอมีอำนาจมากขึ้นนะครับฮองฮูสงเนี่ยก็ทำการช่วยเหลืออาจารย์โลติดโดยชี้แจงว่าโลติดสร้างความดีความชอบเอาไว้มากไม่ควรจะต้องมารับโทษเยี่ยงนี้ซึ่งได้ผลครับโลติดได้รับการอภัยโทษและกลับเข้ามาเป็นขุนนางตามเดิมส่วนโจโฉนะครับก็มีความดีความชอบจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นปลัดเมืองเจลัมและให้คุมกองทัพออกไปรับตำแหน่งที่เมืองใหม่ในทันทีหลังจูฮีได้ฟังรายงานทั้งหมดแล้วจึงเร่งนำทัพม้าเข้าตีเตียวโป้อย่างเต็มกำลังฝ่ายกบฏผ้าเหลืองเห็นว่าเข้าตาจนจึงทำการตัดหัวเตียวโป้ขุนพลคนสุดท้ายของกองทัพกบฏโพกผ้าเหลืองแล้วนำมามอบให้กับจูฮีเพื่อขอยอมจำนนหลังจากที่จูฮีได้ชนะศึกนี้เนี่ยก็ส่งหนังสือรายงานไปยังเมืองหลวงว่ายังมีแม่ทัพฝ่ายกบฏผ้าเหลืองอีกสามคนคือเตียวห้องฮั่นตงและซุนต๋องซึ่งแม่ทัพทั้งสามนะครับมีกำลังรบอยู่นับหมื่นและยังคงเข้าปล้นเผาเมืองและก็ประกาศว่าจะล้างแค้นให้กับเตียวก๊กอีกด้วยทางราชสำนักเนี่ยจึงส่งจูฮีให้นำทัพออกปราบในทันทีซึ่งจริงๆแล้วจูฮีก็พร้อมจะเดินทัพอยู่แล้วนะครับพอได้รับราชโองการอนุมัติเนี่ยก็มุ่งหน้าไปทำศึกที่เมืองอ้วนเสียหรืออ้วนเซียเตียวห้องได้ส่งแม่ทัพที่ชื่อว่าฮั่นตงเข้าปะทะในศึกแรกภารกิจคือให้รักษาเมืองอ้วนเสียฝ่ายจูฮีนะครับส่งเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยเข้าโจมตีทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ฮั่นตงจึงนำทหารฝีมือดีเข้าต้านเอาไว้จูฮีจึงได้ใช้โอกาสนั้นนำทหารเอกของตนประมาณ สองพัน นายเข้าโจมตีเมืองทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือฝ่ายกบฏกลัวว่าจะเสียเมืองครับจึงทิ้งมุมเมืองด้านตะวันตกเฉียงใต้กลับเข้าไปในเมืองเล่าปี่จึงทำการตามตีขณะที่ฝ่ายกบฏนั้นล่าถอยเรียกได้ว่าเสียหายยับเยินวิ่งหนีกันสับสนอลหม่านจากนั้นจูฮีนะครับก็สั่งล้อมเมืองเอาไว้ล้อมกันอยู่นานครับจนเสบียงในเมืองเนี่ยเริ่มจะหมดฮั่นตงเห็นว่าสู้ต่อไปก็มีแต่จะพากันอดตายเปล่าๆจึงส่งคนมาแจ้งว่าขอยอมจำนนซึ่งจูฮีนะครับไม่รับการยอมจำนนในครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายกบฏผ้าเหลืองก่อความจลาจลขึ้นขนาดนี้สุดท้ายถ้าหากว่าเรายอมรับการสวามิภักดิ์ก็จะมีกบฏอีกมากมายคิดออกปล้นตามอำเภอใจพอเห็นท่าว่าสู้ทางการไม่ได้ก็แค่ขอยอมแพ้ถ้าเรายอมให้ในครั้งนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราส่งเสริมให้พวกโจรนั้นได้ใจเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดกบฏขึ้นอีกสงครามนี้เราไม่ควรใจดีเป็นอันขาดเล่าปี่เห็นว่าไม่ยอมรับการสวามิภักดิ์เนี่ยก็สมควรอยู่แต่ตอนนี้ฝ่ายกบฏถูกล้อมเอาไว้สี่ด้านถ้าหากว่ายอมแพ้ไม่ได้บางทีอาจจะลุกขึ้นสู้จนตัวตายแล้วคนเป็นหมื่นเนี่ยถ้ารวมใจกันสู้ตายขึ้นมาพร้อมกันอาจจะส่งผลเสียต่อฝ่ายเราแทนเล่าปี่จึงเสนอว่าให้เปิดทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เอาไว้หนึ่งด้านแล้วระดมพลเข้าโจมตีทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้หนักฝ่ายกบฏเห็นโอกาสยังไงก็ต้องทิ้งเมืองเอาตัวรอดไปทางที่เราเปิดเอาไว้ ซึ่งการต่อต้านก็จะอ่อนแอลงเพราะว่าไม่มีกำลังใจในการที่จะสู้รบเราค่อยนำทัพไล่ตีแล้วตามจับแบบนี้จะส่งผลดีต่อเรามากกว่าจูฮีเห็นด้วยกับแผนนี้นะครับจึงสั่งให้ถอนทัพที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้มาเสริมกำลังในการโจมตีทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือตามแผนของเล่าปี่ซึ่งประสบความสำเร็จฮั่นตงรีบทิ้งเมืองและถอนกำลังออกทางที่ถูกเปิดเอาไว้จูฮีเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยจึงนำทหารสามกองไล่ตามไปเพื่อเผด็จศึกฮั่นตงถูกเกาทันยิงใส่จนถึงแก่ความตายส่วนทหารที่เหลือเนี่ยก็แตกทัพวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงแต่ขณะที่ทั้งหมดกำลังไล่ตามตีฝ่ายกบฏที่กำลังแตกทัพนั้นนะครับเตียวห้องกับซุนต๋องสองแม่ทัพฝ่ายกบฏที่เหลือเนี่ยก็ยกมาถึงพอดีแล้วทั้งสองฝ่ายก็ยกทัพเข้าปะทะกันฝ่ายจูฮีนำทหารไล่ตามมาไม่มากครับเห็นว่ากำลังรบของฝ่ายตนมีน้อยกว่าจึงสั่งถอยทัพกลับเตียวห้องจึงได้ใช้โอกาสนี้เลยครับเข้าโจมตีและยึดเมืองอ้วนเสียคืนกลับไปอีกครั้งหนึ่งขณะที่จูฮีเนี่ยถอยกลับมาตั้งค่ายห่างจากตัวเมืองประมาณสิบลี้เพื่อทำการจัดทัพใหม่อีกครั้งขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังวางแผนที่จะสู้กับฝ่ายกบฏนะครับก็มีทัพม้ามุ่งมาทางด้านตะวันออกของค่ายนายกองที่นำทัพมาเป็นชาวอำเภอฟู่ขุนเมืองง่อแซ่ซุนชื่อเกียนชื่อรองเหวินไถซุนเกียนผู้นี้สืบสกุลจากซุนบูหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อของซุนวูบิดาแห่งพิชัยสงครามตอนอายุได้สิบเจ็ดปีได้ออกติดตามบิดาไปเห็นพวกโจรสลัดสิบกว่าคนเนี่ยกำลังชิงทรัพย์ของพ่อค้าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำซุนเกียนกล่าวว่าต้องจับโจรเหล่านี้ให้ได้ก่อนที่จะคว้าดาบกระโดดขึ้นฝั่งและทำการโบกมือเหมือนกับว่าตนกำลังสั่งการให้ทหารเนี่ยเข้าโจมตีทางด้านตะวันออกและตะวันตกฝ่ายโจรหลงกลครับคิดว่าทหารเนี่ยยกมาจริงๆจึงได้รีบหนีไปโดยทิ้งสมบัติเอาไว้ซุนเกียนไล่ตามไปสังหารโจรได้หนึ่งศพนับแต่นั้นมาชื่อเสียงของซุนเกียนก็เป็นที่เลื่องลือไปทั่วอำเภอเมืองและด้วยชื่อเสียงนี้เองนะครับทำให้ซุนเกียนเนี่ยถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นขุนนางและยังมีอีกวีรกรรมหนึ่งครับก็คือเข้าปรึกษากับกรมการเมืองแล้วระดมชาวบ้านเข้าปราบกบฏหือฉงและหือเศร้าที่ตั้งตนเป็นพระเจ้ายังเป๋งทำการซ่องสุมกำลังพลนับหมื่นยังเจี้ยนเจ้าเมืองหุยจีจึงเขียนหนังสือกราบทูลความชอบให้กับซุนเกียนจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นปลัดอำเภอเอียนตูครั้งนี้นะครับซุนเกียนเห็นว่าฝ่ายกบฏผ้าเหลืองก่อจลาจลขึ้นจึงทำการรวบรวมชาวบ้านพ่อค้ากับทหารหารเมืองหวายซื่อกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนยกมาช่วยจูฮีเนี่ยยินดีและมอบหมายให้ซุนเกียนเข้าตีประตูเมืองทางใต้เล่าปี่เข้าโจมตีประตูเมืองทางด้านเหนือส่วนจูฮีนะครับเข้าตีประตูเมืองทางด้านตะวันตกแล้วทิ้งประตูทางด้านตะวันออกให้พวกกบฏเอาไว้ถอยทัพหนีออกนอกเมืองซุนเกียนเป็นทัพแรกที่สามารถเข้ายึดกำแพงได้ก่อนสังหารฝ่ายกบฏไปยี่สิบกว่าคนก่อนที่จะทำการปลิดชีพเตียวห้องแม่ทัพฝ่ายกบฏจนตกม้าตายสามแม่ทัพฝ่ายกบฏตอนนี้เหลือเพียงแค่ซุนต๋องคนเดียวซึ่งก็มีการปะทะกับทัพของเล่าปี่ที่ประตูเมืองทางด้านเหนือ แต่ทัพฝ่ายกบฏนั้นนะครับหมดใจที่จะต่อสู้จึงมีท่าทีว่าจะหนีให้ได้ลูกเดียวฝ่ายเล่าปี่จึงระดมเกาทันยิงใส่ซุนต๋องเป็นหนึ่งในหลายคนที่เสียชีวิตกลางหาฝนลูกเกาทันนั้นขณะที่ทัพใหญ่ของจูฮีเนี่ยก็ทำการเข้าเผด็จศึกและสังหารฝ่ายกบฏที่เหลือในเมืองได้นับหมื่นพอหลังจากจบศึกนี้ได้นะครับสิบกว่าอำเภอเมืองตลอดแนวทางลำหยงก็สงบลงและกลับสู่สภาวะปกติจูฮีจึงนำทัพกลับเมืองหลวงและได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพม้าและเป็นผู้ตรวจการเขตโฮ่หลำจูฮีเนี่ยนะครับได้กราบทูลขอความชอบให้กับซุนเกียนและเล่าปี่และอีกหลายคนที่ช่วยทำศึกซุนเกียนเนี่ยนะครับได้ปกครองเมืองกังแฮจึงรีบกลับไปรับตำแหน่งส่วนเล่าปี่นะครับคอยฟังราชการอยู่หลายวันเลยแต่ก็ยังหาตำแหน่งที่เหมาะๆให้ไม่ได้ขณะที่เล่าปี่นะครับยังอยู่เมืองหลวงนั้นก็ได้มีการสนทนากับนายทหารรักษาพระองค์ชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งนามว่าเตียวกินเมื่อได้เล่าต้นสายปลายเหตุตั้งแต่แรกเริ่มจนรวมกำลังเข้าต่อสู้กับฝ่ายกบฏจนถึงปัจจุบันเนี่ยเตียวกินรับฟังแล้วก็ตระหนักถึงต้นเหตุที่ก่อให้เกิดกบฏขึ้นจึงได้ทำการเข้าเฝ้าพระเจ้าเลนเต้แล้วขอให้พระองค์ลงโทษขันทีทั้งสิบที่เป็นต้นเหตุสำคัญในการก่อกบฏในครั้งนี้ทั้งเรื่องกดขี่ข่มเหงเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นโดยแนะนำให้พระองค์ตัดหัวขันทีทั้งสิบเสียบประจานซะขันทีทั้งสิบนะครับแย้งว่าฝ่ายตนนั้นถูกใส่ร้ายซึ่งพระองค์เนี่ยย่อมฟังสิบขันทีมากกว่าขุนนางอยู่แล้วจึงได้สั่งบูซูซึ่งเป็นทหารหน่วยพิเศษที่ขึ้นตรงต่อฮ่องเต้ให้นำตัวเตียวกินออกไปเมื่อสิบขันทีเริ่มเห็นปัญหาจึงเร่งแก้ไขโดยไวโดยพิจารณาแล้วครับว่าการที่ปัญหานี้มาถึงตัวพวกเขาเนี่ยแสดงว่ามีผู้ที่สร้างความดีความชอบในการปราบกบฏแต่ยังไม่ได้รับรางวัลเป็นแน่เป้าจึงได้ถูกเบนมาที่ฝ่ายสิบขันทีที่เป็นต้นเหตุแทนจึงมีการลงความเห็นกันนะครับว่าควรจะมอบตำแหน่งขุนนางธรรมดาธรรมดาให้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนจากนั้นพอคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วค่อยกำจัดทีหลังก็ยังไม่สายด้วยเหตุนี้เองนะครับเล่าปี่จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายอำเภออันห่อกวนเมืองจงซานเมื่อสามพี่น้องเตรียมตัวไปรับตำแหน่งเนี่ยเล่าปี่ก็ทำการปลดทหารในบังคับบัญชาให้กลับบ้านแล้วทำการคัดทหารคนสนิทเอาไว้เพียงแค่ยี่สิบกว่าคนรับตำแหน่งได้เดือนกว่าครับไม่เคยเบียดเบียนและไม่เคยทำให้ราษฎรต้องเดือดร้อนเพราะคนของตนส่งผลให้เล่าปี่เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของราษฎรและเป็นที่รักของทุกคนอย่างไม่ยากเย็นนักหลังจากรับตำแหน่งที่นี่สามพี่น้องก็ยิ่งรักใคร่กันมากขึ้นเรียกได้ว่ายามกินกินโต๊ะเดียวกันยามนอนนอนเตียงเดียวกันเมื่อเล่าปี่ออกว่าราชการกวนอูและเตียวหุยจะยืนขนาบข้างคอยอารักขาอยู่เสมอไม่เคยขาดเวลาผ่านไปหลายเดือนครับทางราชสำนักเนี่ยมีการประกาศให้ลดจำนวนนายทหารที่ดำรงตำแหน่งพลเรือนซึ่งเล่าปี่เองนะครับก็มีความรู้สึกว่าตนอาจจะถูกสั่งปลดด้วยก็ได้เพราะก็ไม่ได้มีเส้นสายใหญ่โตอะไรนะฮะพอข้าหลวงผู้ตรวจการมาถึงเนี่ยก็นั่งวางท่าอยู่บนหลังม้า แล้วใช้แส้ชี้หน้าเล่าปี่อย่างไม่ให้เกียรตินับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีตั้งแต่พบกันครั้งแรกเลยก็ว่าได้เพราะส่งผลโดยตรงให้กวนอูและเตียวหุยไม่พอใจผู้ตรวจการผู้นี้เล่าปี่จึงทำการเข้าปรึกษากับกรมการอำเภอและได้ข้อสรุปว่าที่ฝ่ายผู้ตรวจการเนี่ยทำท่าวางอำนาจเช่นนี้นั้นเหตุเพราะว่าต้องการสินบนเป็นแน่และถ้าไม่จ่ายนั้นเล่าปี่เองก็คงจะถูกปลดจากตำแหน่งไปตามระเบียบแน่นอนครับว่าเล่าปี่ที่ได้รับเงินเดือนเพียงน้อยนิดจะเอาทรัพย์สินที่ไหนไปจ่ายให้เขาพอไม่มีจ่ายนะครับทางผู้ตรวจการเนี่ยก็ทำการบีบบังคับพนักงานอำเภอนี่แหละให้กล่าวโทษเล่าปี่ตรงนี้นะครับเล่าปี่เองก็พยายามเข้าไปอธิบายหลายครั้งแต่ยามเฝ้าหน้าประตูเนี่ยก็ไม่เคยให้เข้าไปพบสักทีหลังเห็นทั้งพี่ใหญ่และพนักงานอำเภอถูกข่มเหงอย่างหนักนั้นเตียวหุยจึงทำการบุกเข้าไปในเรือนรับรองมาถึงจุดนี้นะครับยามเฝ้าประตูก็เอาไม่อยู่แล้วขณะที่ผู้ตรวจการเนี่ยยังไม่ทันได้ปริปากสักคำครับเตียวหุยเนี่ยก็ตรงเข้าไปจิกผมแล้วลากตัวไปที่ว่าการอำเภอจากนั้นนะครับทำการใช้กิ่งสนฟาดไปที่ขาของผู้ตรวจการจนกิ่งสนน่ะหักไปสิบกว่ากิ่งเล่าปี่ทราบเรื่องจึงรีบเข้ามาห้ามเอาไว้กวนอูยิ่งหนักกว่าเตียวหุยซะอีกนะครับเพราะเห็นว่าจริงๆเล่าปี่สร้างความชอบเอาไว้มากในการปราบกบฏครั้งนี้สมควรที่จะได้รับตำแหน่งสูงกว่าเป็นนายอำเภอซ้ำยังต้องมาถูกผู้ตรวจการดูหมิ่นอีกบางทีที่นี่อาจจะไม่ใช่ที่ของเรางั้นเราก็ฆ่าผู้ตรวจการนี้ซะแล้วก็ออกจากราชการกลับไปวางแผนคิดการใหญ่กันดีกว่าซึ่งเล่าปี่นะครับดันเห็นด้วยเพียงแต่ว่าไม่ได้ฆ่าผู้ตรวจการตามคำแนะนำของกวนอูนะครับคือจากไปแต่โดยดีเลยแหละจากนั้นฝ่ายผู้ตรวจการเนี่ยเขาก็ไม่ได้จบครับเขามาแจ้งเรื่องนี้แก่เจ้าเมืองจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับสามพี่น้องในทันทีขณะที่สามพี่น้องนะครับได้หนีคดีไปขอพักอาศัยอยู่กับเล่าเก๋งเล่าเก๋งเนี่ยเห็นว่าแซ่เดียวกันจึงได้ให้ความช่วยเหลือเล่าปี่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆสิบขันทีก็ยิ่งกุมอำนาจเอาไว้ในมือทั้งหมดโดยมีแผนที่จะกำจัดทุกคนที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อฝ่ายตนเตียวตงกับเตียวเหยียงสองขันทีจึงทำการส่งคนออกไปเรียกเก็บสินบนจากนายทหารที่ได้รับบำเหน็จความชอบในการปราบกบฏผ้าเหลืองแน่นอนครับว่าการเรียกบรรณาการแก่ขันทีทั้งสิบนั้นหากผู้ใดไม่ยอมนั้นจะตกเป็นเป้าและยังจะถูกบรรดาสิบขันทีเนี่ยสั่งลงโทษตามมาอีกด้วยและสองคนแรกที่ถูกถอดออกจากตำแหน่งคือฮองฮูสงและจูฮีเพราะว่าไม่ยอมจ่ายบรรณาการนั่นเองนะครับจากนั้นพระเจ้าเลนเต้ก็ทำการแต่งตั้งเตียวตงหนึ่งในสิบขันทีขึ้นเป็นแม่ทัพม้าแทนจูฮีแล้วเตียวเหยียงกับพวกอีกสามคนเนี่ยก็ได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับงานราชการบ้านเมืองเริ่มเลอะเทอะเละเทะประชาชนเนี่ยยิ่งเดือดร้อนหนักกว่าช่วงก่อนหน้านี้อีกครั้งนี้เกิดโจรคูเสงขึ้นที่เมืองเตียงสาเตียวกีกับเตียวซุ่นก่อกบฏขึ้นที่เมืองยีหยงหรือยีหลำอยู่ในเขตบริเวณพื้นที่อีจิ๋ว โดยเตียวกีเนี่ยตั้งตนขึ้นเป็นผู้ครองแผ่นดิน ส่วนเตียวซุ่นนั้นตั้งตนเป็นแม่ทัพใหญ่ ทางหัวเมืองต่างแจ้งข่าวมายังราชสำนักครับ แต่สิบขันทีเนี่ยปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ ส่งผลให้ข่าวนี้ไปไม่ถึงพระเจ้าเลนเต้ เล่าโตเสนาบดีผู้ใหญ่จึงเข้าทำการรายงานเรื่องโจรก่อการร้ายต่อพระเจ้าเลนเต้โดยตรงเลยครับ แต่ด้วยความที่สิบขันทีเนี่ยมีอิทธิพลต่อพระองค์มากกว่า เล่าโตเนี่ยจึงถูกสั่งประหารชีวิตแทน แต่ก่อนจะมีการลงดาบประหารเนี่ยที่ปรึกษาราชการแผ่นดินนามว่าตันต่ำเข้ามาห้ามปรามเอาไว้ก่อน โดยทูลว่าความจริงตอนนี้คือราษฎรทั้งแผ่นดินต่างก็เครียดแค้นสิบขันทีจนอยากจะกินเลือดเนื้อเสีย แต่พระองค์กลับรักบรรดาสิบขันทีอย่างกับเป็นบิดาแท้ๆของตน แม้แต่ฮองสีรับสินบนฝ่ายกบฏผ้าเหลืองให้เป็นไส้ศึก พระองค์ยังเมินเฉย เห็นทีว่าบ้านเมืองคงพินาศล่มจมเป็นแน่แท้ พระเจ้าเลนเต้เนี่ยตอบว่าเรื่องของฮองสีนั้นไม่มีพยานหลักฐานให้เอาผิด แล้วทั้งสิบขันทีจะไม่มีใครภักดีจริงๆสักคนเลยหรือยังไง ตันต่ำเนี่ยได้แต่คับอกคับใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้ จึงได้ใช้หัวของตนเนี่ยโขกกับแท่นประทับเพื่อเป็นการประท้วง จึงมีคำสั่งให้จับตัวไปขังรวมกับเสนาบดีเล่าโต ในคืนนั้นนะครับทั้งสองถูกสิบขันทีส่งคนไปสังหารในคุกเพื่อเป็นการตัดปัญหา แล้วทำการอ้างราชโองการแต่งตั้งซุนเกียนเป็นเจ้าเมืองเตียงสา เร่งนำทัพออกปราบโจรก๊กคูเสงให้ราบ ซุนเกียนใช้เวลาไม่ถึง ห้าสิบ วัน ก็ชนะศึกนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนนางผู้ใหญ่ และผู้ตรวจการเมืองกังแฮ และมีคำสั่งให้เล่าหงีผู้ว่าแคว้นอีจิ๋วนำกองทัพออกปราบเตียวซุ่นที่เมืองยีหลำ เล่าเก๋งเจ้าเมืองใต้จิ๋วเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เล่าปี่จะสร้างผลงานเพื่อไถ่โทษ ตอนที่เตียวหุยเคยไปโบยผู้ตรวจการสยับตอนนั้นนะครับ จึงมอบหมายให้เล่าปี่ถือหนังสือแนะนำไปหาเล่าหงีเพื่อฝากตัวเข้าร่วมรบในศึกครั้งนี้ เล่าหงีดีใจมากครับและตกลงในทันที โดยทำการแต่งตั้งเล่าปี่ให้เป็นนายกองนำทหารบุกทะลวงฟันทำลายรังโจร ซึ่งเล่าปี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาปราบโจรอยู่หลายวันนะครับ ฝ่ายโจรเนี่ยอ่อนกำลังลงอย่างมาก ประกอบกับเสียขวัญเนื่องจากว่าเตียวซุ่นผู้เป็นแม่ทัพฝ่ายโจรนั้นใจคอหยาบช้าร้ายกาจยิ่งนัก ฝ่ายโจรจึงทำการย้ายข้างโดยการลอบเข้าไปสังหารเตียวซุ่นแล้วนำหัวมาเสียบไม้ส่งมาให้กับเล่าปี่เพื่อขอยอมจำนน เตียวกีที่เป็นผู้นำของฝ่ายโจรเนี่ยเห็นว่าไม่มีแม่ทัพแล้ว สู้ต่อไปยังไงก็แพ้แน่ๆ เลยทำการชิงฆ่าตัวตายก่อนที่จะถูกฆ่า จบศึกนี้เล่าหงีจึงทูลความดีความชอบของเล่าปี่ต่อพระเจ้าเลนเต้ โปรดอภัยแก่เล่าปี่ที่โบยตีผู้ตรวจการ และแต่งตั้งให้เป็นปลัดเมืองแฮปิด ยังมีกองซุนจ้านที่ทูลขอความดีความชอบให้กับเล่าปี่ย้อนหลังตั้งแต่ช่วงกบฏผ้าเหลืองอีกด้วย ครั้งนี้นะครับจึงมีการแต่งตั้งเล่าปี่เป็นที่ปรึกษาราชการ และปกครองเมืองเพงหวนก้วนหรือเมืองเปงหวน ซึ่งเมืองนี้นะครับพร้อมไปด้วยกำลังทหาร เงินตราเสบียงอาหารและม้า เล่าปี่จึงเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูความวุ่นวายภายในวังกันบ้าง ช่วงเวลาคริสต์ศักราชที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า พระเจ้าเลนเต้ทรงประชวรหนักอาการต้องบอกว่าแย่ลงเรื่อยๆตามลำดับจึงมีรับสั่งให้แม่ทัพใหญ่โฮจิ๋นเข้าเฝ้าเพื่อปรึกษางานราชการโฮจิ๋นมีศักดิ์เป็นพี่ชายของฮองเฮาชื่อว่าพระนางโฮเฮามีโอรสหนึ่งคนคือหองจูเปียนส่งผลให้โฮจิ๋นได้ดำรงตำแหน่งที่ทรงอำนาจมากแต่ภายหลังเนี่ยพระเจ้าเรนเต้โปรดปรานนางสนมใหม่นามว่าฮองบีหยินซึ่งก็มีพระโอรสหนึ่งองค์ก็คือหองจูเหียบพระนางโฮเฮานั้นด้วยความริษยานะครับจึงทำการลอบวางยาปลิดชีพพระนางฮองบีหยินส่งผลให้องค์ชายหองจูเหียบนั้นกำพร้าแม่พระนางตังไทฮอหรือตังไทเฮาแม่ของพระเจ้าเลนเต้เนี่ยจึงรับเอาหองจูเหียบมาเลี้ยงดูซึ่งพระนางตังไทฮอผู้นี้ได้ทูลขอให้พระเจ้าเลนเต้สถาปนาหองจูเหียบขึ้นเป็นองค์รัชทายาทหรือตำแหน่งไท่จือแน่นอนครับว่าพระเจ้าเลนเต้นั้นทรงโปรดหองจูเหียบเป็นอันมากและมีความต้องการจะให้สืบราชสมบัติต่อจากพระองค์นั่นแหละแต่จะตั้งขึ้นเป็นรัชทายาทนั้นมันไม่สามารถทำได้เลยเพราะยังมีฝ่ายแม่ทัพใหญ่โฮจินพี่ของฮองเฮาก็คือพระนางโฮเฮาและโอรสของนางก็คือหองจูเปียนแน่นอนว่าฝ่ายนี้จะต้องไม่ยอมเป็นแน่ถ้าจะตั้งหองจูเหียบขึ้นเป็นองค์ชายรัชทายาทขณะที่พระเจ้าเลนเต้ทรงประชวรหนักมากขันทีที่ชื่อว่าเกณฑ์หวนจึงเสนอว่าให้วางแผนสังหารโฮจินก่อนเพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามในอนาคตแล้วค่อยแต่งตั้งหองจูเหียบขึ้นเป็นองค์รัชทายาทพระเจ้าเลนเต้เห็นด้วยครับจึงทำการเรียกโฮจินเข้าเฝ้าแต่แม่ทัพใหญ่โฮจินเนี่ยก็มีฝ่ายเขาเหมือนกันครับก่อนที่จะเข้าประตูวังเนี่ยพัวอินที่ปรึกษาราชการแผ่นดินท่านหนึ่งได้เข้าแจ้งให้ทราบว่ากำลังจะถูกวางแผนลอบสังหารท่านห้ามเข้าไปเป็นอันขาดนะโฮจินจึงรีบกลับแล้วทำการเรียกขุนนางผู้ใหญ่มาวางแผนกันเพื่อที่จะสังหารขันทีเกณฑ์หวนซะณที่ประชุมนะครับนายทหารเอกนามว่าโจโฉได้ลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าอิทธิพลของเหล่าขันทีนั้นส่งผลต่อราชสำนักมากว่าครึ่งศตวรรษแล้วพรรคพวกก็มีอยู่ทั่วทุกแห่งจะกำจัดขันทีคงทำไม่ได้ง่ายๆและหากว่าทำพลาดขึ้นมาอาจจะส่งผลให้พวกเรานั้นตายกันหมดทั้งโคตรขอท่านจงไตร่ตรองให้รอบคอบขณะนั้นเองนะครับมีรายงานมาว่าพระเจ้าเลนเต้ได้สวรรคตแล้วและก็มีรับสั่งให้แม่ทัพโฮจินเนี่ยเข้าวังเพื่อปรึกษาราชการโดยด่วนแต่โฮจินก็รู้ดีครับว่านี่เป็นแผนเรียกตนไปตายหวังจะกำจัดเสี้ยนหนามและก็สถาปนาหองจูเหียบขึ้นครองแผ่นดินโจโฉเลยเสนอครับว่าฝ่ายเราควรจะแต่งตั้งหองจูเปียนขึ้นครองแผ่นดินให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยมาวางแผนกำจัดขันทีในภายหลังโฮจินจึงหาแนวร่วมว่าใครจะเอาด้วยบ้างซึ่งมีขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายทหารนามว่าอ้วนเซี่ยวชื่อรองเปิ่นซูเป็นบุตรของเหยียนเผิงที่ปรึกษางานราชการแผ่นดินอ้วนเซี่ยวเนี่ยนะครับกล่าวว่าขอทหารฝีมือดีให้กับตน ห้าพัน นายแล้วจะทำการบุกเข้าวังและประกาศตั้งหองจูเปียนขึ้นครองแผ่นดินแม่ทัพใหญ่โฮจินตกลงครับและก็จัดทัพให้อ้วนเซี่ยวไป ห้าพัน ตามคำขอ จากนั้นโฮจิ๋นก็ได้นำขุนนางคนอื่นๆอีกประมาณสามสิบกว่าคนเข้าไปถึงในตัวพระตำหนักแล้วแต่งตั้งหองจูเปียนขึ้นประทับณบัลลังก์พระที่นั่งอ้วนเซี่ยวคุมทหารเข้าจับตัวขันทีเกณฑ์หวนแต่หนึ่งในสิบขันทีนามว่ากุยเสงได้ทำการลงมือสังหารไปซะก่อนแล้วพอฝ่ายขันทีเนี่ยเห็นว่าสถานการณ์ฝ่ายตนตอนนี้กำลังย่ำแย่เตียวเหยียงหนึ่งในสิบขันทีก็ได้นำพวกเข้าเฝ้าพระนางโฮเฮาน้องสาวของแม่ทัพใหญ่โฮจิ๋นเพื่อทำการร้องขอความเมตตาว่าฝ่ายตนนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับขันทีเกณฑ์หวนที่วางแผนสังหารท่านแม่ทัพโฮจิ๋นเลยพระนางโฮเฮาจึงทำการเรียกโฮจิ๋นผู้เป็นพี่เข้าพบแล้วเตือนว่าที่เราขึ้นมามีอำนาจได้ในแบบทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากเตียวเหยียงกับพวกขันทีตอนนี้เกณฑ์หวนต้นเหตุของเรื่องเนี่ยก็ได้ลาโลกไปแล้วไม่มีเหตุผลที่จะต้องสังหารพวกขันทีที่เหลือโฮจิ๋นเห็นด้วยครับว่าไม่สมควรที่จะทำแต่อ้วนเซี่ยวเนี่ยได้แนะนำครับว่าถ้าจะตัดหญ้าก็ต้องขุดรากถอนโคนไม่งั้นอาจจะเป็นพิษภัยในภายหลังได้แต่โฮจิ๋นผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ได้ตัดสินใจไปแล้วจึงไม่มีใครทัดทานได้นะครับซึ่งในเวลาต่อมาพระนางโฮเฮาเนี่ยก็มีรับสั่งให้แต่งตั้งโฮจิ๋นเป็นประธานองคมนตรีและบรรดาพวกพ้องนั้นก็ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ทั้งสิ้นเรื่องนี้นะครับส่งผลให้พระนางตังไทฮอแม่ของพระเจ้าเลนเต้ที่สวรรคตไปก่อนหน้านี้ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเพราะน้องสาวแม่ทัพใหญ่โฮจิ๋นผู้นี้พอได้ทำการแต่งตั้งลูกของตนขึ้นครองแผ่นดินสำเร็จเนี่ยก็รีบแสดงอำนาจแต่งตั้งขุนนางน้อยใหญ่ตามอำเภอใจแบบนี้มันข้ามหน้าข้ามตากันเกินไปแล้วนะจึงได้ทำการเรียกเตียวเหยียงหนึ่งในสิบขันทีเข้าปรึกษาเตียวเหยียงได้แนะนำไปว่าสถานการณ์ตอนนี้เราไม่ควรที่จะออกหน้าขั้นแรกควรจะสถาปนาหองจูเหียบขึ้นเป็นอ๋องก่อนแล้วทำการแต่งตั้งตั๋งตงผู้เป็นน้องชายขึ้นดำรงตำแหน่งขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายทหารและนำขุนนางเก่าๆของเรากลับมาใช้งานสร้างรากฐานแล้วค่อยคิดการใหญ่ในวันหน้าไม่รอช้าครับวันรุ่งขึ้นพระนางตังไทฮอก็ทำการสถาปนาหองจูเหียบขึ้นเป็นตันลิวอ๋องแล้วแต่งตั้งตั๋งตงผู้เป็นน้องชายของตนเนี่ยขึ้นเป็นแม่ทัพม้าตั้งเตียวเหยียงหนึ่งในสิบขันทีกับพวกขึ้นเป็นมุขมนตรีคือตำแหน่งนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นตำแหน่งประธานของคณะเสนาบดีนะครับฝ่ายพระนางโฮเฮาพอเห็นพระนางตังไทฮอทำการอุกอาจจึงทำการเรียกมาพบในทันทีเลยครับก่อนที่จะมีการตักเตือนไปว่าเราเป็นหญิงไม่ควรที่จะยื่นมือเข้าไปยุ่งกับเรื่องของการเมืองนะพระนางตังไทฮอได้ฟังดังนั้นก็ของขึ้นสิครับแล้วก็สวนกลับไปเลยว่าก่อนหน้านี้เจ้าเองก็วางยาพิษพระนางฮองบีหยินด้วยจิตใจที่ริษยาแล้วยกลูกของตนขึ้นเป็นผู้ครองแผ่นดินมอบอำนาจต่างๆให้กับโฮจินพี่ชายของตนมากมายยังจะกล้ามาพูดเช่นนี้อีกเรื่องไงอันที่จริงข้าจะสั่งให้นายทัพม้าน้องชายของข้าตัดหัวพี่ชายเจ้าเสียมันก็ง่ายกว่าการพลิกฝ่ามือซะอีกพระนางโฮเฮาได้ฟังดังนั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นบ้างครับทั้งสองเนี่ยจึงถกเถียงกันไปมาไม่จบสิ้นเตียวเหยียงกับพวกจึงต้องรีบมาห้ามปรามเอาไว้แล้วก็ขอให้เสด็จกลับวังกันก่อนในคืนนั้นนะครับพระนางโฮเฮาไม่รอช้า สั่งการให้แม่ทัพใหญ่โฮจิ๋นเข้าเฝ้าหารือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดฝ่ายโฮจิ๋นนะครับจึงเรียกเสนาบดีฝ่ายตนเข้าหารือแล้วทุกอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นเร็วมากครับวันต่อมาพระนางตังไทฮอจึงถูกสั่งย้ายกลับไปอยู่ที่อำเภอเหอเจี้ยนซึ่งเป็นบ้านเกิดของนางเองนั่นแหละครับส่วนตั๋งโต๊ะแม่ทัพม้าผู้เป็นน้องชายเนี่ยยังไม่ทันได้ตั้งหลักสู้เลยนะครับก็ถูกกองทัพล้อมบ้านเอาไว้แล้วเห็นทีว่าสายเกินไปแล้วที่จะลุกขึ้นสู้จึงทำการปลิดชีพของตนลงฝ่ายเตียวเหยียงกับตวนกุยสองในสิบขันทีเห็นว่าพระนางตังไทฮอเป็นฝ่ายแพ้แล้วแน่ๆจึงได้นำของมีค่าต่างๆเนี่ยไปมอบให้แก่แม่ของโฮจิ๋นเพื่อขอฝากตัวรับใช้นายทำให้ทั้งสิบขันทีเนี่ยยังสามารถรอดพ้นจากวิกฤตนี้มาได้และยังอยู่ในวังต่อไปอีกด้วยเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนนะครับโฮจิ๋นก็ได้ส่งคนเข้าไปลอบวางยาพิษพระนางตังไทฮอที่บ้านพักในเหอเจี้ยนแล้วค่อยนำพระศพกลับมาเข้าพระนครขณะที่อ้วนเซี่ยวนะครับยังไม่วางมือกับเรื่องสิบขันทีนะโดยได้แนะนำโฮจิ๋นไปว่าถ้าจะไม่กำจัดซะตอนนี้อนาคตจะเป็นภัยต่อท่านเองนะสมัยก่อนเตาบูเคยคิดทำเช่นนี้เหมือนกันแต่ทำการไม่รอบคอบจึงได้แพ้ภัยตัวเองไปแต่วันนี้เนี่ยท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จขุนนางในบังคับบัญชาก็มีมากมายทหารเองก็พร้อมรบหากคิดจะกำจัดอิทธิพลของขันทียังไงไม่มีทางแพ้แน่โอกาสมาถึงมือขนาดนี้แล้วขอท่านจงอย่าได้พลาดแต่ไม่ว่ายังไงนะครับแม่ทัพโฮจิ๋นเนี่ยก็ต้องปรึกษาเรื่องนี้กับพระนางโฮเฮาก่อนอยู่ดีนะครับแน่นอนครับว่าฝ่ายขันทีเนี่ยรู้แผนของโฮจิ๋นกับอ้วนเซี่ยวจึงทำทุกทางเลยครับเพื่อให้พระนางโฮเฮาอยู่ฝ่ายตนให้ได้ซึ่งใจนางจริงๆเนี่ยอยู่ฝ่ายขันทีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะฝ่ายขันทีเองเนี่ยก็เห็นว่านางเป็นคนที่จะสามารถคุ้มภัยให้กับฝ่ายตนแล้วก็ยิ่งต้องพึ่งพิงอำนาจของนางให้คอยกันโฮจิ๋นให้นี่แหละครับพอโฮจิ๋นเข้ามาปรึกษาใช่ไหมพระนางโฮเฮาเนี่ยก็ตอบไปว่าไม่สมควรที่จะทำเช่นนั้นโฮจิ๋นที่เป็นคนไม่เด็ดขาดอยู่แล้วนะครับจึงได้แต่พยักหน้ารับคำแล้วก็เอาตามที่พระนางโฮเฮานั้นได้ตัดสินใจไปหลังจากที่ได้กลับออกมาแล้วเนี่ยนะครับโฮจิ๋นก็ได้ปรึกษาอ้วนเซี่ยวทันทีเลยว่าพระนางโฮเฮาไม่เอาด้วยเราควรจะทำเช่นไรกันดีอ้วนเซี่ยวเนี่ยนะครับจึงเสนอให้เรียกกองทัพจากสี่ทิศยกทัพเข้าสู่พระนครเพื่อเป็นการกดดันให้สังหารพวกขันทีซะถึงเวลานั้นเองพระนางโฮเฮาคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วโฮจิ๋นก็เห็นด้วยครับไม่รอช้าเรียกกองทัพในทันทีตันหลิมผู้เป็นอารักษ์เห็นท่าไม่ดีจึงรีบคัดค้านแผนการในครั้งนี้โดยให้เหตุผลว่าว่ากันตามจริงท่านแม่ทัพใหญ่มีอำนาจเด็ดขาดอยู่แล้วทหารในบังคับบัญชาของท่านก็มีมากมายเพียงพอถ้าคิดจะสังหารขันทีเนี่ยทำไมจะต้องเรียกกองทัพใหญ่ให้เข้าเมืองเพียงแค่เราลงมือให้เร็วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะการเรียกกองทัพเข้าพระนครนั้นเป็นการเรียกเอาทหารจำนวนมากมารวมตัวกันซึ่งแม่ทัพแต่ละคนต่างคนก็ต่างมีอำนาจมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เหล่าแม่ทัพเนี่ยชิงอำนาจกันเองแบบนี้แผนที่วางเอาไว้อาจจะไม่สำเร็จได้หนำซ้ำยังอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายอีกด้วยโฮจิ๋นไม่ฟังครับพอมองว่าอารักษ์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนที่วันๆเอาแต่อ่านตำราเท่านั้นโจโฉฟังแล้วก็หัวเราะลั่นแล้วกล่าวว่า เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมจะต้องหารือให้มากความด้วย ถ้าอยากขจัดคนชั่วตัวใหญ่ๆ ต้องใส่ใจฟังปราชญ์ราชบัณฑิต เอาล่ะ เราตัดจบกันแบบนี้เลยดีกว่าครับ ต่อไปแผนการกำจัดอำนาจขันทีของโฮจิ๋นจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องมาเจอกันในคลิปหน้าแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใช้เวลานานกว่าที่ผมคิดเอาไว้มาก ยังไงก็กราบขออภัยทุกคนจริงๆครับที่มาช้า เอาละครับ ต่อไปการเมืองภายในจะเริ่มปะทุขึ้น เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ เอาล่ะเจอกันคลิปหน้า see you นะครับ